อ่ะมากินหลายครั้งก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะ ก๋วยจับแซนดี้เนาะ หน้าริมน้ำครับขาประจำนะผมมากินตั้งแต่สมัยเตี้ยเขาอะเนาะลุงตีนะ อร่อยนะท่านผู้ชมเข้ามาชิมกันได้ผมกินตั้งแต่ถ้วยละ ตอนนั้นมันเท่าไหร่วะแปดบาทนะจำไม่ได้แล้วก็มาสิบบาท เดี๋ยวนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับตาม มาตรการการขยับ ราคาของกลไกการตลาดอร่อยนะผู้ชมนะเขาใช้ไส้หมูนะ สะอาดนะอร่อยแล้วก็หมูสามชั้น ก็กินมาตั้งกิน
พี่โอหมูมันไหมคะ
เอาเอาครับกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูนะ ไปดูกันนะ เป็นไงน่ากินไหม อืมถ้าใครชอบ
ผักเยอะ
ก๋วยจั๊บแบบ
ว่าไงจ๊ะ
จีนๆนะผมบอกเลยว่า ไม่เด็ด เฮ้ยเดี๋ยวก๋วยจั๊บผมจะไปไหนวะอันนี้วะเนี่ยอ่า โอเค มาละจั๊บผมเดี๋ยวไปลองรีวิวกัน ก็ก๋วยจั๊บเขาเป็นก๋วยจั๊บแบบจีนนะผู้ชม ก๋วยจั๊บแบบออกจีนๆหน่อยนะครับก็จะไม่ใส่ถั่วงอก ปรุงแล้วหน่อยจริงๆไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะแต่ว่าผมติดหวาน ผมก็น้ำตาลซะหน่อยครับ พริกป่นสักนิดนึง แล้วก็น้ำปลาครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ พริกไทยนะ พริกไทยโอเค อือหือขึ้นจมูก <coughs> เขาจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ ได้ไข่นี่ลูกเลยนะ มีเลือดมีเส้นแล้วก็มีไส้สองแบบนะก็คือไส้ใหญ่กับไส้เล็ก อันนี้จะเป็นไส้ใหญ่นะ อืมรสชาติเหมือนเดิม อร่อยครับ น้ำซุปของเขาเนี่ยนะเขาใช้น้ำซุปกระดูกอะไร แล้วก็เอาน้ำตาลน้ำตาลทรายไปเคี่ยวกับกระทะ ให้มันไหม้ พอไหม้เสร็จปุ๊บเอาน้ำซุปกระดูกเติมครับก็จะได้สีน้ำซุปแบบนี้ นะสีน้ำซุปแบบนี้ เป็นเคล็ดลับโบราณ รสชาติที่ไม่ใส่เลยจะออกเค็มๆหน่อยอืมออกเค็มนัวๆนะครับ อืม แล้วเขาก็มีอันนี้ หมูสามชั้นเล็ก เป็นหมูสามชั้นเล็กแบบนี้นะ ต่อไปเป็นไส้เล็กบ้าง เมื่อกี้ไส้ใหญ่ใช่ไหม ไส้เล็กอยู่ไหนเนี่ย อ่านี่ไส้เล็ก นี่ครับไส้เล็กก็จะบางๆหน่อย กรอบกรอบดิ
เม็ดมันมีเม็ดมันที่เล็กขึ้นเท่านั้นแหละ
ก็มาหาทานกันได้ครับตรงริมน้ำน่านเนาะตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับรอห้า
ลูกบะเมียงบะเหมียวที่พี่คนนั้นมาให้
อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ ที่จอดรถเยอะ ชื่อร้านนะจับแซนดี้ อืม ก๋วยจับแซนดี้ แซนดี้ไม่ได้ชื่อเจ้าของร้านนะ เพราะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามาก่อนร้านแซนดี้ อันนี้ เขาย้ายเข้ามาแทน คนก็เลยเรียกติดปากครับเพราะว่าเจ้าของเก่าไม่ได้เอาป้ายออก ก็เป็นก๋วยจับแซนดี้จนมาถึงปัจจุบัน จริงๆชื่ออะไรนะจะตีก๋วยจับเพราะว่าเจ้าของร้านชื่อลุงตีครับ อันนี้เป็น generation สองอ่ะเป็นลูกลูกเขามาทำ กูกินตอนนั้นเท่าไหร่วะ เจ็ดบาทแปดบาทอะไรจำไม่ได้ ต่อมาเป็นสิบบาทอืมสิบบาทอยู่หลายปีนะโอ้โห ขายสิบบาทนี่น่าจะประมาณสัก มีสิบปีขึ้นนะท่านผู้ชม ถ้วยละสิบบาท ปัจจุบันก็ ขึ้นตามกลไกราคาครับ กลไกของการตลาด ของประเทศเรา น้ำมันขึ้นหมูขึ้นอะไรขึ้นหมด ก็ตกอยู่ที่ธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบห้าครับ มามากินกันอร่อยเชื่อผม ขออนุญาตกินให้หมดก่อน สรุปผมกินไม่หมดท่านผู้ชมเยอะเกินสั่งพิเศษมาสี่สิบห้ากินไม่หมดนะครับ <coughs> ตามนี้ท่านผู้ชมกินไม่หมด <coughs> เยอะนะครับก็เป็นก๋วยจั๊บโบราณ ขายมานานนะนะใครที่ชอบกินไส้ก็ต้องร้านนี้
พิเศษสามใส่ได้ทุกอย่างใช่ไหมคะพี่ ใส่ได้ทุกอย่าง
นี่ครับ ถ้าชอบกินไส้นะ คุณต้องโดนนะ ไส้ใหญ่ไส้เล็กอร่อยมาก เพราะว่าแชะเอาแล้วไง <coughs> ต้มด้วยน้ำพะโล้นะ อืมแต่ก๋วยจั๊บที่นี่เขาดีอย่างเขาจะไม่ใส่พวกไอ้เครื่องเทศ เครื่องเทศอ่ะ
เดี๋ยวจากดำรอสักครู่ค่ะ
เขาจะไม่ใส่โป๊ยกั๊กใช่ไหมไม่ใส่โป๊ยกั๊กเนาะ
ใช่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 
อ่าถ้าใครใครไม่ชอบโป๊ยกั๊กนะ
ไม่ไม่ค่ะ
ร้านนี้ครับไม่ใส่โป๊ยกั๊กนะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับก็ นี่เลยแซนดี้ครับก๋วยจับแซนดี้นะ มาอุดหนุนกันได้นะริมน้ำน่านนะอันนี้เป็น generation สองนะคือรุ่นลูกเขานะ ผมกินตั้งแต่รุ่นเตี่ยแล้วเนาะ ก็อย่างนี้นะยังคงครับความเป็นมาตรฐานแล้วก็ original เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คนขายเนี่ยขายจนนิ้วล็อกอะดูดิโอ้โห ผมมันทำไม่ไหวมันจะมันเยอะนะมันเยอะ
รุนแรง
เวลาคนมาเข้าคิวซื้อเขาไม่ได้ซื้อถุงสองถุงนะเขาซื้อทีสามสี่ถุงแบบนั้นนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเยอะนะครับขายเราต้องรีบมานะเพราะว่าถ้าเกินสองทุ่มนี่ก็จะไม่ทันละจะหมดนะท่านผู้ชมเขาเริ่มขายในสี่โมงเย็น อ่าสี่โมงเย็นถึง สองสามทุ่มมาแหละแต่ว่ามันจะหมดไวนะประมาณสองทุ่มมันจะหมด อ่ะโอเคเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ท่านผู้ชมนะตรงเนี้ยนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ ตรงข้ามก็จะเป็นริมน้ำน่านเนาะแล้วก็ลานบรรรูปรอห้านะครับ นั่นแหละท่านผู้ชมก็มาจอดรถได้มีที่จอดรถเยอะนะตรงหน้า วัดหลวงพ่อเพชรอยู่ข้างๆเนี่ยนะ ใครที่เคยกินนะ ต้องรู้ถึงความอร่อยของเขาเนาะนี่แหละครับของแท้เลยนะครับก๋วยจับแซนดี้เนาะโอเคเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ